นิสสัน มาร์ช เกียร์ออโต้ผ่อนถูกๆ รถบ้านมาแล้วจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึ mono กตลิมาอีกแล้วจ้า
จ้าสวัสดีครับ เสียยาบรรท่ารูปหล่อใจดีจะไหนจะเต็มครับผม
เออหลายๆ
จ้า
คนอยากจะถามว่า เป็นยังไงเนี่ยคือเอาแต่เกียร์ธรรมดามาคือบ่เอาออโต้มาเอาไว้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ขับรถเกียร์ธรรมดาบ่เป็นแน่
ครับผม แม่นจ้ะ บ่เป็นจ้ะก็เอาออโต้ผ่อนถูกๆแล้วก็จัดโปรดีๆ
เออ จ้ะ
มานำเสนอให้ครับผม
โปรแรงแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนมาวันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
จ้ะ ครับผม นิสสัน มาร์ช หนึ่งจุดสอง E ออโต้ปี สองพันสิบสาม ครับผม
จ้าเปิด
รถ
รถหยัง
รถบ้านว่าแต่เขาว่าสิบอยแท็กซี่
เออ รถคันนี้เป็นรถบ้านเพิ่งเข้านะจ๊ะ
จ้า ครับผม
เปิดราคาขายอยู่ที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
เออนะคะ แล้วก็ออกรถกับเสียยะใช้เงินดาวน์เพียงแค่
จ้า ศูนย์บาทครับผม
ศูนย์บาทพ่อพี่น้องป้ายแดงผ่อนเท่าใดบ่ฮู้ดาวน์เท่าใดบ่ฮู้แต่ว่ามาหาเฮา
จ้า ครับผม อืม จ้า
ศูนย์บาท
ให้ออกรถศูนย์บาทจ้ะ
เออ นะคะ แล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้า
มิถุนายนจ้ะ
ช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับผม
เออ นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
สี่พันสี่ร้อยบาท
ถูกมากเลยเสีย
โคตรถูกเลยครับเกียร์ออโต้นั่นอ่า
เออเกียร์ออโต้น้ำนะจ้ะมาเบิ่งเลย
สีดำดำมาดูที่ตัวรถก่อนครับผมอ่ะ
อ่ะ เราให้ดูความเรียวเลยพี่น้อง เบิ้งด้วยตา
กระจังหน้าอ่า
สีมันตกสะเก็ด
สีมันตกสะเก็ดนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ เหมือนเขาจะติดสติกเกอร์มาแล้วมันก็ลอกออก
อ่า
มันไม่ใช่สีจริงนะเนี่ย
เขาก็ลอกออก จ้ะ
อันนี้สี สีสีรถอ่า
เนี่ยสีจริงเขาเป็นสี
อันนี้สีสติกเกอร์
เออ
สติกเกอร์น่าจะลอกมา เดี๋ยวถอดออกแล้วก็ทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้นะครับผม
แมน เหมือนมันผิดวิสัยของคนใช้รถอะเนาะ
จ้ะ
เหมือนเขาติดอะไรมาสักอย่าง
เออ ติดมาซื้อๆ
กะเดี๋ยวเสียยาผลเอาไปเก็บงานเก็บสีไฮเบิร์ด
อ่ะเก็บรายละเอียดเก็บสีมังพีให้นะครับผมจ้ะ
เอาให้เหมือนใหม่เลย
แล้วก็แม็กคู่โตติดรถมากนะครับผมจะเป็นแม็กเวลครับ
จ้ะ แม็กเวล
อ่าคันผู้ใดบ่อยากอยากได้
ถ้าเป็น เออ
กสิน้องนายกสิจัดให้ฟรีอีกครับผมเลือกไล่ได้
แมน บ่ว่าจะเป็น ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี วันซี
ฟรี
อี แปดอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์หรือใครอยากได้ล้อนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะจ๊ะเขามาคุยกันพี่น้อง
ฟรีครับผมจ้ะ ฟรีได้ก็จะจัดให้เก็บรายละเอียดให้ครับผมจะ
จ้ะ เออ
รถบ้านงามๆนะครับผมไม่น้อย
ไม่น้อย
ไม่อยู่ที่เท่าไหร่นะน้องนัทสองแสนกว่าใช่ไหม
ไหน
เดี๋ยวดูก่อน
ลองเบิงลองเบิง
เกียร์ออโต้นะครับมาอยู่ที่สองแสนหนึ่งพันโลนะครับ วิทยุวิทยุจอติดไหมพร้อม
จ้ะ
รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับเกียร์ออโต้กระจก
ชิ้นเดียวติดเลย
นี่
อันนี้เขาติดมาให้นะเจ้าของคนเก่า
ติดมาครับผม พื้นหลังคาเดิมๆนะครับ งามแห้งขั้นนี้กระจกข้าง
มันอาจสิมีกล่องวงจรนำนะนะ
อืม
ติดกล่องติดหน้ารถ
นี่ไง
กระจกข้างปรับไฟฟ้ากระจก
จ้า
แล้วก็มองข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันจ้ะ
ไฟฟ้านะครับ เม็ดอาร์ตเดิมหมดเด้องามแห้งครับผมขั้นนี้เม็ดอาร์ต
งามอีหลีเห็นบ่เจ้ามาเบิงฟังพี่
น็อตสอบประตูประตู
น็อตสอบประตูเดิมๆ
เดิมหมดครับ สติกเกอร์อยู่ครบชัดเจนครับผม
เออบ่มีตอกมีตำชนนะผิดความหรือว่าจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน
จ้า ครับผม
จ้ะมาดูภายในห้องผู้โดยสาร
ครับผม
เห็นเห็นความสกปรกของมันบ่ขออภัยตรงที่ว่าเฮาหลังบ่ท่าน
อ่า จ้ะมันเพิ่งเข้านะครับอาจจะมีรถมือสองก็จะมีคราบกาแฟกาแฟคราบขี้ดินขี้ฝุ่นอยู่นะครับ
จ้ะ เออ จ้ะก็เดี๋ยวเฮาชำระล้างเอาให้แบบเหมือนใหม่เลยเนาะ
อ่า เม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดล้างซักเบาะทำเก็บรายละเอียดให้นะครับผม
แม่ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน
จ้ะ
โอ้โช้คพังบ่
โช้คตรงนี้เสียเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับผมจ้ะมันยกไม่ได้จ้ะ
เออโช้คเสียโอเคจำไว้เลยมีตรงไหนเนี่ย
อ่าเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับผม
และที่สำคัญเบาะอันนี้มันพับลงได้นะ
เบาะพับได้นะ
เออจ้ะ
ตรงนี้ เอาไปขาไปขายได้นะครับผมขนของขนของขายของไหนครับผม
ค้าขายได้ โอ้
อ่า
บล็อกแม่แรง
ยางอะไหล่บล็อกแม่แรงอยู่ครบนะครับพื้นเดิมๆรถไม่มีการติดกงติดแก๊สนะครับรถคันนี้ต้องรับบอกก่อนว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเล่มนะครับรับประกันโครงสร้างตัวรถเดิมรับประกันตัวถังเดิมรับประกันอ่าบอดี้รถตัวเดิมครับผม
ดูครบเลย ไม่มี แมน เดิมทุกอย่าง
จ้ะไม่มีติดแก๊สแท้แน่นอนครับผม
แมน รับประกันผู้ใดอยู่ทางไกลแดนไกลบ่มีเวลามาเบิงหรือว่าไม่สะดวกที่จะมาดูรถเราก็เลยสร้างความจริงใจเออนะคะ
จ้ะ ครับผม อ่ะ รีวิวให้ดูเลยครับผมดี รีวิวให้เบิ้งทุกซอกทุกมุมทุกจุดครับผมสิได้เชื่อใจกันว่างใจกันครับผมจ้ะ
จ้ะ ว่าบ่ตัวบ่ตมแน่นอน
ครับผม
จ้ะบางคนนี่ซื้อรถกับเต็นท์เฮาไปขั้นแรกแล้วกลับมาเอาขั้นที่สอง
ครับผม กลับมาเอาขั้นที่สองที่สามครับผมเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับผม
เออ ถูกใจ จ้ะ
จากโรบอทจากโรงงานตีโดยโรบอท
จะสังเกตได้เลยว่ารอบๆคันอ่ะไม่มีชนหนักมาเลยนะไม่มีบุบไม่มีอะไรเลยตัว
ครับผม อ่า ไม่มีรอยชนรอยตำเลยนะครับผม
แมน
น็อตประตงประตูข้างบนข้างล่างเดิมหมดนะครับ
ตัวรถเดิม
จ้า
เออ เอาให้เห็นชัดๆตะกล้อง
ครับผม
ซูมแล้วซูมอีก
ตรงไหนไม่ดีก็อย่าจะเก็บรายละเอียดให้แท้แน่นอนครับไม่มีโกหกนะก็เก็บรายละเอียดให้มาดูที่ห้องเครื่องนะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องขาวจั๊วรับประกันเลยไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันไหลรั่วหรือซึมนะครับรถไม่เคยชนเฉี่ยวหนักอะไรมาทั้งนั้นนะครับผมจากน็อตคานหน้าเดิมหมดนะครับร่องแก้มคานหน้าหมดสติกเกอร์อยู่เดิมครบชัดเจนครับน็อตฝาอ่าน็อตอ่าร่องแก้มเดิมหมดนะครับไม่มีรอยไขรอยแกะฝาโปรงเดิมหมดนะครับซูมดูที่ฝาโปรง
บ่มี คันเดิม จ้ะ
ไม่มีรอยไขรอยแกะเบ้าโช้คเดิมๆนะครับเรียงกันทุกจุดนะครับแผ่นเพจอยู่ครบชัดเจนนะครับอ่า
ซื้อขายได้ตามปกติ
จะจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติดูที่ฝั่งโน้นนะครับ
สติกเกอร์มกอยู่ครบถามว่าเป็นหยังผู้ใดเอ เอฟ ซี เป็นหยังคือไว้ใจสื่อกับเฮา
จ้า
ดูบ่อย
ดูบ่อยดูบ่อยดูแล้วก็ตัดสินใจซื้อเพราะเรารีวิวให้ถึงตัวรถชัดเจน
ดูบ่อยแล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจเออจ้ะ จ้ะ ชัดเจนเลยพี่น้องผู้ใดเบิ่งรถเป็นก็สิเบิ่งคือเฮานี่แหละดูต่างกันไม่เยอะเลยนะ
ครับผม จ้า ที่ที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ดูเพราะว่าน้ำมันมันหมดนะ
เออน้ำมันเบิด
เสียกลับมาได้
ตอนนี้ก็สิเรื่องเอิญสร้างมาเขียนให้อยู่ดอก
จ้ะ เออซื้อสร้างมาใส่เข็นเมื่อแล้วมาก
ยัน
ไม่ได้เติมน้ำมันจักเรือ
ยันเออ พ่อแม่ยังพี่น้องยัน เอฟซี
จ้ะ
บริสัมผัสกับบรรยากาศก็เลยต้องเอามาลืมเบิ่งเกมไหม
ครับผม โอ้ รีวิวอยู่โชว์รูมไก่
เออ
เสียงดัง
เสียงดังอีก
ก่อสร้างก่อบ่แล้วจักเทือเออ
จ้ะ เออมา
ครับผมมา
นิสสัน มาร์ชนะคะปี สอง พันสิบสามเกียร์ออโต้นะคะ
ครับผม
เปิดราคาขายอยู่ที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
เออ แล้วก็ออกรถกับเสียยะน้องนัทใช้เงินดาวน์เพียงแค่
จ้ะ ศูนย์บาทครับผม
ศูนย์บาทพอทุกเครดิตเลยพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้านะคะช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
ปีหน้าจ้ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับผม
เท่านั้นเลยจ้า
จ้ะ
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
สี่พันสี่ร้อยบาทครับ
แมนสำหรับ
จ้ะ
มนุษย์เงินเดือนนี่ผ่อนแล้วเจียดเงินมาผ่อนนิดเดียวสบายๆเลย
ครับผม อ่าเงินเดือนแปดพันเก้าพันกระสือได้เด้อครับนี่จ้ะ
แมนแล้วก็โปรโมชั่นดีๆจาก เอส ซี ซี Motor วันนี้นะคะ
ครับผม
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จัดส่งรถถึงบ้าน
ฟรี ฟรี ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกรองเครื่องถ่ายของเหลว
ฟรี ฟรี
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันและประกันหลังการขาย
ฟรี ฟรี หนึ่งปีเต็ม
W Smart
อีกหนึ่งปีเต็มครับ
ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
หนึ่งคันครับผม
เท่านั้นยังไม่พอเอารถไปส่งแล้วยังแถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
จ้ะ ครับผม หนึ่งพันบาทครับผม
จ้า ส่วนผู้ใดอยากสิซื้อสิจองคันนี้ให้จังไสแน่คะ
ครับผม อ่าบว่าเจ้าจะอยู่ทางเหนืออีสานกลางใต้
จ้ะ
กะซื้อได้ทั่วประเทศไทยด้วยครับ บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้านให้ฟรีส่งรถฮอดบ้านให้ฟรีเตรียมเอกสารรออยู่บ้าน หรือว่าพนักงานโรงงานกะบ่ต้องขาดการขาดงานก็เตรียมเอกสารรอเซ็นอยู่หน้าโรงงานเสียสละเวลาจักประมาณหาที่สิบนาทีเซ็นเอกสารกับธนาคารกะเรื่องอนุวัติกะยะสิเอารถไปส่งให้นะครับผมสำหรับอาชีพเกษตรกรกับเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังอยู่กะรออยู่ทงอยู่หน้าแหละกะยังไปถ่ายรูปตรวจสอบแล้วกะไปสัญญาให้ครับผมจ้ะสำหรับ
จ้า บ่ต้อง จ้ะ เกี่ยวเขาเกี่ยวหยาอยู่ เออ
เอฟ ซี ผู้ใดสนใจคือจะจองนะครับ ช่องทางการติดต่อของเฮาทาง Facebook เบอร์โทรศัพท์ลิงก์ได้ปักหมุดอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนทาง YouTube อยู่ด้านล่าง กด add ไลน์กดโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเด้อครับผม
จ้า
สำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้วมีหมูมาซื้อมาจองก็เดี๋ยวรับคะแนนนำทางการตลาดอีก สามพัน บาท เอฟ ซี ผู้ใดเขามาร่วมคอมเมนต์สนุกสนานให้กำลังใจหมูเฮานะครับ เดี๋ยวให้สิแจกเสื้อ เอฟ ซี โตไม่แบบพี่ไปให้ได้เด้อครับผม
เออ คอลเลกชันใหม่สวยมากนะคะไปะนิสสันมาร์ชรถบ้านบางเดิม
จ้ะ ครับผม